ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใช้ css selector นะครับตำแหน่งของตัว css selector นะครับเป็น เอช หนึ่ง ตรงนี้นะครับเหมือนที่เรารู้กันนะครับจากคลิปก่อนเนี่ยการใส่ css selector ในรูปแบบนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้ทั้ง internal นะครับแล้วก็ external ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะใส่ในรูปแบบของ internal นะครับส่วนด้านในนะครับที่เป็น property กับ value เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะใส่เป็นค่าเดียวไปก่อนนะครับก็คือการปรับสีพื้นหลังของเขานะครับโดยการใช้ property background color นะครับโดยจะให้เขาเปลี่ยนเป็นสีนี้นะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาโฟกัสนะครับก็คือตรงนี้นะ css selector ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการเข้าถึงนะครับเป็นชื่อ element เข้าไปตรงๆใช่ไหมอันนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีอีกหลายวิธีนะครับในการที่จะเข้าถึงตัว element ที่อยู่ในหน้า เอช ที เอ็ม แอล นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในกรณีที่เราอยากจะเข้าถึง element ทุกตัวนะครับในหน้า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันจะมี css selector ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นดอกจันแบบนี้นะฮะเวลาเราใส่ดอกจันเข้าไปเนี่ยมันจะทำการเข้าถึง element ทุกตัวนะครับที่อยู่ในหน้า เอช ที เอ็ม แอล ในเคสนี้นะครับถ้าผมกด save นะครับมันจะทำการเปลี่ยนสีพื้นหลังของหน้า เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับให้เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะถัดมานะครับก็คือการเข้าถึงในรูปแบบของการระบุชื่อ class นะครับคือถ้าเราสังเกตนะครับใน เอช สาม ตัวแรกนะผมมีการใส่ attribute ที่ชื่อ class นะครับแล้วก็ข้างใน class เนี่ยมี attribute value ที่ชื่อ banana นะครับในการจะเข้าถึงโดยการใช้ class เราจะต้องอ้างอิงชื่อของ class นะครับชื่อของ class เนี่ยก็คือ banana เพราะฉะนั้น css selector ด้านบนเนี่ยถ้าผมใส่เป็น banana แล้วก็กด save มันจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นถูกไหม ในกรณีที่เราอยากจะเข้าถึง class นะครับเราจะต้องใส่จุดเข้าไปเพิ่มนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ class นะครับถ้าผมกด save นะครับตัว เอช สาม ด้านบนเนี่ยมันก็จะถูกเปลี่ยน background ให้เป็นสีเขียวนะครับซึ่งการระบุ class เนี่ยเราสามารถระบุ class เดียวกันเนี่ยใส่เข้าไปได้หลาย element นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่าผมจะ copy class จาก เอช สาม ตัวแรกนะครับมาใส่ tag p นะครับที่อยู่ตัวที่สาม เวลาผมกด save มันก็จะเปลี่ยนสีพื้นหลังของ tag p ตัวที่สาม ไปด้วยนะครับแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกันเนี่ยก็คือการเข้าถึงในรูปแบบของ ไอ ดี นะครับซึ่งผมระบุ ไอ ดี ไว้ละด้านล่างนะครับก็จะคล้ายๆกับ class เลยนะคือผมมี ไอ ดี ที่ชื่อว่า Apple นะครับในกรณีที่ผมอยากจะเข้าถึง ไอ ดี ที่ชื่อว่า Apple เนี่ยผมก็แค่มาแก้ตรงนี้นะครับใส่ชื่อ ไอ ดี เข้าไปนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้เราเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการเข้าถึง ไอ ดี เนี่ยเราจะต้องขึ้นต้นด้วยตัว sharp แบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยชื่อ ไอ ดี นะครับเวลาผมกด save ตัว tag li ตัวที่หนึ่งนะครับมันก็จะทำการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นการเข้าถึงโดยการระบุ class กับ ไอ ดี นะครับซึ่ง class กับ ไอ ดี เนี่ยมันแตกต่างกันที่ว่าชื่อ ไอ ดี เนี่ยมันควรจะมีแค่อันเดียวต่อหนึ่ง element นะครับแต่ว่าชื่อ class เดียวกันเนี่ยเราสามารถใส่ได้หลาย element นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยพอเราใช้ไปสักพักเดี๋ยวเราก็จะชินกับมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดมานะ การเข้าถึงอีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการที่เราระบุชื่อไปตรงๆเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน css selector นะให้เป็นชื่อ tag นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เอส สาม นะครับ ในกรณีที่ผมกด save มันก็จะเข้าถึงตัว เอส สาม ซึ่งปัจจุบันเรามีอยู่ สาม ตัวนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสีให้หมดเลยนะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น tag P นะครับ แล้วก็กด save มันก็จะเข้าถึง tag P ไม่ว่า tag P จะอยู่ในเลเวลไหนของหน้า เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะเลือกแท็กสองประเภทนะครับ ในเวลาเดียวกันเนี่ย เราก็สามารถใส่ไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ อย่างในเคสนี้ผมอยากจะเลือกแท็ก P นะครับ แล้วก็แท็ก เอส สาม นะครับ ใส่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ โดยการคั่นด้วยตัว comma เนาะ มันก็จะทำการ select tag P ด้วย แล้วก็ tag เอส สาม ด้วยเนาะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีพื้นหลัง ซึ่งแน่นอนว่ามันใส่ได้มากกว่า สอง อันนะครับ ถ้าผมอยากจะใส่ไปอีกนะครับ เป็นการเข้าถึงแท็ก แอล ไอ มันก็ทำได้นะครับ สามารถเพิ่มไปได้เรื่อยๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่แท็ก เอส สาม ก่อนแล้วกันนะครับ แท็ก เอส สาม ของเรานะครับ มันมีอยู่ สาม ตัวถูกไหมครับ ในกรณีที่ผมอยากจะแค่ไฮไลท์ตัว เอส สาม ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้นะเราต้องมาดูว่าตำแหน่งของ เอส สาม ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่ง เอส สาม ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ในกรณีที่เราอยากระบุพื้นที่ที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ เราสามารถระบุตัวแม่มันก็ได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัว เอส สาม เนี่ยอยู่ในแท็ก ยู แอล เพราะฉะนั้นผมสามารถใส่ข้างหน้า เอส สาม เนี่ยเป็นแท็ก ยู แอล นะครับ แล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งนะ ถ้าเราใส่แบบนี้นะครับ จะหมายถึงเราจะทำการเข้าถึง เอส สาม นะครับ แล้วก็ เอส สาม ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในแท็ก ยู แอล มันจะเป็นการ scope พื้นที่แคบลงถูกไหมครับ เพื่อให้ตัว element เนี่ยวิ่งไปหาได้ง่ายขึ้นใช่ไหม ถ้าในเคสนี้ถ้าเรากด save นะครับ มันก็จะวิ่งไปหาตัว เอส สาม อันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าตัว เอส สาม ที่มันอยู่ใน ยู แอล เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวแต่ถ้าผมเปลี่ยนนะครับด้านหน้าเนี่ยให้เป็น tag body นะครับ ในความหมายนี้เนี่ยก็คือให้เขาวิ่งไปหาตัว เอส สาม นะครับที่อยู่ใน tag body เดี๋ยวเราลองกด save ดูนะครับ เราจะได้ค่าเดิมถูกไหมเพราะว่า tag เอส สาม เนี่ยมันอยู่ใน tag body หมดเลย แต่ว่าตำแหน่งมันเนี่ยอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละเลเวลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวแล้วกันนะครับ เอส สาม ตัวแรกเนี่ยมันอยู่เป็นลูกของ tag body ถูกไหมก็คือมันอยู่ถัดจาก tag body เลย ดูจากเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วน เอส สาม ตัวที่สองเนี่ยมันอยู่ลงไปอีกเลเวลหนึ่ง คือถ้าพูดให้เห็นภาพเนี่ยก็จะคล้ายๆกับว่าตัว เอส สาม ตัวนี้เนี่ย มันเป็นหลานของ body นะครับ มันไม่ใช่ลูกเนาะ มันเป็นอยู่เลเวลหลาน ส่วน เอส สาม ตัวสุดท้ายนี่หนักสุดนะครับ ก็คือไม่ใช่หลานด้วยนะครับ เป็นรุ่นเหลนเลย อยู่อีกระดับนะ เป็นระดับสุดท้ายนะครับ ในกรณีที่ผมอยากจะใส่ตัว background ให้กับตัว เอส สาม ที่อยู่บนสุดเนี่ย เราสามารถใส่เครื่องหมายมากกว่าเข้าไประหว่างตัว body กับตัว เอส สาม นะครับ เพื่อที่จะระบุว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัว เอส สาม ที่เป็นลูกของตัว body เนี่ยเท่านั้นนะครับ ตัวอื่นเราไม่เอานะ ที่เป็นเหลนกับที่เป็นหลานเนี่ยไม่เลือกนะ เลือกแค่ตัวที่เป็นลูกนะครับ เดี๋ยวเราลองกด save ดูนะเห็นไหมครับ เราก็จะได้แค่ เอส สาม ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ผมอยากจะเลือก เอส สาม ตัวที่ สอง บ้างนะครับ เราต้องมาดูนะครับว่าตัว เอช สาม ตัวที่สองเนี่ยมันอยู่ในไหนนะครับ เอช สาม ตัวที่สองนะครับมันเป็นลูกของ div ใช่ไหมในกรณีถ้าเราอยากจะใช้วิธีเดิมเนี่ยเราก็สามารถใส่ div นะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ เราก็จะได้ตัว เอช สาม ที่อยู่ใน div อันที่สองนะครับซึ่งเราก็สามารถเขียนได้หลายวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกวิธีหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าเราสังเกตนะครับเราจะเห็นว่า tag เอช สาม เนี่ยมันอยู่ถัดจาก tag P ถูกไหมโอเค เดี๋ยวเคสนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนตัว div นะครับเป็นตัว p ด้านหน้านะ ถ้าผมอยากจะระบุว่าให้เราเข้าถึง เอช สาม ที่มันอยู่ถัดจาก tag p นะครับ เราก็สามารถใส่เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ก็ได้ เราลองกด save ดูนะ มันก็จะได้ เอช สาม ตัวเดิม แต่ถ้าเรากลับกันนะครับ ตรงนี้เป็น p นะ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็น เอช สาม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะทำการเข้าถึง tag p นะครับที่มันอยู่ถัดจาก tag เอช สาม นะครับ เดี๋ยวเราลองกด save ดูก็จะมีแท็ก P ตัวบนนะครับ แล้วก็แท็ก P ตรงกลางก็จะอยู่ถัดจากแท็ก เอช สาม เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าผมเปลี่ยนจากตรง P นะครับเป็นแท็ก li มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะเลือกแท็ก li นะครับที่อยู่ถัดจาก เอช สาม ถูกไหมโอเค เดี๋ยวเราลองกด save ดูนะ มันก็จะได้ตัว li ด้านล่าง แต่เราจะเห็นว่ามันเลือกแค่อันเดียวถูกไหมครับ ในกรณีที่เราอยากจะเลือกแท็ก li นะครับที่มันอยู่ต่อจาก เอช สาม เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับ มาเป็นสัญลักษณ์นี่เขาเรียกว่าอะไรตัวหนอนนะแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึงแท็ก li ทุกตัวนะครับที่มันอยู่ถัดจากตัว เอช สาม แต่ว่าในเคสนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถใส่ li ไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเข้าถึง li ทุกตัว หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นแท็ก p ก่อน มันก็จะเข้าถึงตัวแท็ก p ทุกตัวถูกไหมครับ ในกรณีที่ผมอยากจะไฮไลท์แท็ก p นะครับที่มันเป็น p ตัวแรกเนี่ย ผมก็สามารถระบุได้นะครับ โดยการใส่ css selector หนึ่งที่เราเรียกว่า pseudo class นะครับ โดยการใส่ colon เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็พิมพ์ first child แบบนี้นะครับ เขาก็จะทำการไฮไลท์ตัว p ตัวแรกนะครับ ที่อยู่ในครอบครัวนั้นนะครับ พูดว่ายังไงดี เหมือนกับไฮไลท์ p ตัวแรกที่เป็นลูกคนโตเดี๋ยวลองกด save ดู คือ p ตัวที่สองเนี่ยมันเป็น p ตัวแรกนะครับในแท็ก div ถูกไหมส่วนแท็ก p ด้านบนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาเป็นตัวแรกนะครับ มันก็เลยจะไม่ไฮไลท์ให้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแท็ก เอช สาม ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองกด save ดูนะ เราจะเห็นว่าแท็ก เอช สาม ตัวบนสุดเนี่ยมันเป็นลูกตัวแรกของแท็ก body แล้วก็แท็ก เอช สาม ของอันสุดท้ายนะครับ มันก็เป็นลูกตัวแรกของแท็ก ul อันนี้คือการเข้าถึงลูกตัวแรกนะครับ โดยการใส่ pseudo class ที่ชื่อว่า first child เนาะ ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งนะ เราอาจจะระบุถึงแท็ก เอช สาม นะครับ ที่มันขึ้นมาตัวแรก เขาอาจจะไม่ใช่ลูกคนโต แต่ว่าเขาขึ้นมาเป็น เอช สาม ตัวแรกเนี่ย เราก็สามารถระบุได้นะครับ โดยการใส่ first of type นะถ้าเป็นใส่ first of type เนี่ย มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแท็กแรกที่ต่อจากตัวแม่มาละนะครับ ก็จะเป็นแท็กไหนก็ได้นะครับ ที่มันขึ้นมาเป็นอันแรก งงไหมผมอธิบายผมยังงงเลย เดี๋ยวกด save ดีกว่านะครับ เราจะเห็นว่าแท็ก เอช สาม ตัวที่สองเนี่ย มันก็ไม่ใช่ลูกคนแรกของ div ถูกไหม แต่ว่าเขาก็ยังไฮไลท์ให้นะครับ อืม เพราะว่ามันขึ้นมาตัวแรก แต่ว่า เอช สาม มันยังไม่เห็นภาพใช่ไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแท็ก P ก็ได้นะครับ แล้วก็กด save นะครับ อ่า มันก็จะเลือก P ตัวแรกนะครับ P ที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ P ตัวแรกใช่ไหม แต่ว่ามันขึ้นมาตัวแรกเนี่ย มันก็เลยจะไฮไลท์ให้ อย่างแท็ก li ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นแท็ก li ดูนะ K ก็จะได้ li ตัวแรกเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ไปก่อนนะ กด save อันสุดท้ายนะครับ การเข้าถึงแท็ก li เนี่ยโดยการไฮไลท์ li ตัวที่สองนะครับ เราก็สามารถใช้ pseudo class อีกประเภทหนึ่งได้นะครับ โดยการกด colon นะ แล้วก็ nts slash of type แบบนี้นะ ถ้าผมใส่หมายเลขหนึ่งเข้าไปนะครับ มันก็จะไฮไลท์แค่ตัว li ตัวแรกนะ ตัวที่สองเนี่ย มันก็จะไฮไลท์แท็ก li ตัวที่สอง ถูกไหมครับ ทีนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ละว่าเราจะไฮไลท์ตัวไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะระบุให้เขานะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ เป็นสีขั้นสีนะ เราก็สามารถระบุได้นะ โดยการใส่ keyword เข้าไปนะครับ เป็น odd ก็คือการไฮไลท์เลขคี่ลำดับ หนึ่ง สาม ห้า ก็จะเป็นการสลับสีแบบนี้นะครับ หรือว่าอีกตัวหนึ่งตัวข้ามกันก็คือการไฮไลท์เลขคู่ โดยการใส่ keyword even นะครับ มันก็จะไฮไลท์แค่เลขคู่นะครับ สอง สี่ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้ css selector นะ จริงๆมันก็จะมีมากกว่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเติมทีหลังก็ได้นะครับ แค่นี้เราก็เอาไปใช้ได้แล้วนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันทีหลังนะครับ คือถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ